ไม่ว่าจะเป็นแมป Toilet Tower Defense หรือว่าจะเป็นแมป Anime Defender นะครับ หรือว่าแมปอื่นๆก็ตาม ที่ร้าน BewPaKorn ของเรานะครับ ก็มีขายหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense ส่งแบบจดหมายนะครับ หรือว่า Toilet Tower Defense ส่งแบบให้แอดมินเข้า ไอ ดี นะ หรือว่าจะเป็นแมป Anime Defender นะครับ สินค้าต่างๆก็มี Skibidi Tower Defense นะครับ ก็มี Blox Fruits ก็มีนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะ มีเกือบทุกแมปเลยนะครับที่ดังๆ เพียงแค่ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาที่ใต้คลิปแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดเพิ่มเติมนะฮะก็จะเห็นลิงก์ร้าน BewPaKorn อยู่นะครับทุกคนนี่เลยแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถคลิกได้ที่ลิงก์นี้แหละครับแล้วพอหลังจากคลิกมาที่ลิงก์นะครับมันก็จะส่งมาหน้าเว็บแบบนี้นะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากจะซื้อของแบบไหนเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับอย่างเช่น Anime Defender นะครับผมอ่าณตอนนี้นะครับสินค้าของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมีตัวละครที่สามารถเทรดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลงตัวรับอะไรเนี่ยมีขายหมดเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพชรม่วงหรือว่าเพชรธรรมดานะครับก็มีขายนะครับมีถึงแพ็คสุ่มไก่ mythic ด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสุ่มตัวลับด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้คือการันตีนะจะเป็นการันตี mythic นะครับทุกคนในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าก็จะไปลุ้นอีกทีว่าจะได้ mythic ตัวไหนนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น Toilet Tower Defense นะครับผมอ่าตัวใหม่ๆสินค้าใหม่ๆนะพวกเพชรพวกอะไรนะครับ rate ถูกๆนะตัวละครที่สำคัญสำคัญในเกมนะครับก็มีหมดเลยนะครับหรือว่าแทบทุกตัวในแมปนี้นะครับผมมีหมดเลยนะฮะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับและต่อจากนี้เราจะเข้าสู่ช่วงการสอนเติมนะครับทุกคนว่าเติมยังไงนะฮะคือเริ่มต้นเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยจะยังไม่มี ไอ ดี ใช่ไหมอ่าสำหรับใครที่ยังไม่มี ไอ ดี ไม่มีรหัสนะครับก็มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับสมัครสมาชิกก่อนนั่นเองนะครับทุกคนคือเราต้องเป็นสมาชิกของเว็บก่อนนะครับก็กรอกไปเลยนะครับชื่อผู้ใช้นะครับก็คือรหัสด้านบนนะครับแล้วก็อีเมลเนี่ยก็ควรกรอกของจริงนะครับเพราะว่าเวลาที่จะเปลี่ยน pass อะไรเนี่ยก็จะได้ใช้อีเมลนะครับรวมไปถึงรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับอันนี้น่าจะไม่มีปัญหาเนาะเออขอแค่จำให้ได้นะครับทุกคนสมัครแล้วต้องจำให้ได้ด้วยนะครับอ่ะพอเราสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นชื่อของเราที่เราสมัครไว้นั่นเองนะฮะและหลังจากที่เราได้เป็นสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็ยังซื้อไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่ได้เติมเงินนั่นเองนะครับทุกคนเราก็ต้องไปดูสินค้าที่เราอยากจะซื้อก่อนนะครับอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูในแมป Anime Defender ละกันนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับสมมติว่าผมอยากจะซื้อเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับในราคา เก้าสิบเก้า บาทเป็นไงโคตรคุ้มนะครับการันตี mythic เลยนะเนี่ยสุ่มไปเนี่ยเออนี่ฮะพอกดเข้ามาแล้วนะครับในแพ็คนี้เนี่ยก็จะให้กรอกเป็น ไอ ดี Pass นะครับทุกคนนั่นก็คือ ไอ ดี เข้าเกมนั่นเองนะครับ ก็คือเวลาเราเข้าเกมเนี่ยเรากรอกยังไง เราก็กรอกตรงนี้แบบนั้นเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นชื่อข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ password ด้านล่างนั่นเองนะครับ เหมือนที่เราเข้าเกมเป๊ะๆเลย อันนี้ต้องกรอกมาให้ถูกนะครับ ทุกคนถ้ากรอกมาไม่ถูกเนี่ยแอดมินไม่สามารถเข้าเกมไปเทรดให้ได้นะครับเออสมมติอ่ะอันนี้ผมกรอกมั่วนะ ผมกรอกมั่ว แต่ว่าทุกคนต้องกรอกของจริงนะเข้าใจไหมเออแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีให้ตรวจสอบนะครับนี่เขาก็จะถามว่าตรวจสอบข้อมูล ไอ ดี และ pass ถูกต้องแล้วทำเมลแดงแล้วนะครับเราก็ตรวจสอบนะว่าเรากรอกถูกหรือเปล่า ถ้าเรากรอกถูกนะครับเราก็ติ๊กไว้นะครับผมแล้วก็เขาก็จะถามอีกว่าลูกค้าเลเวลสิบห้าแล้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่เลเวลสิบห้าเนี่ยในแมป Anime Defender นะครับจะไม่สามารถเทรดเพชรได้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก็ถ้าเราเวลสิบห้าแล้วนะครับเราก็ติ๊กนะครับคือถ้าไม่เวลสิบห้าเนี่ยแอดมินเขาจะคืนเงินให้นะครับให้เราเนี่ยไปเวลให้สิบห้าก่อนค่อยสั่งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ถามย้ำว่าสิบห้าแล้วอ่ะถ้าเรามั่นใจว่าเลเวลสิบห้าแล้วเราก็ติ๊กนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กดสั่งซื้อนะครับทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนยังไม่มีเงินใช่ไหมอ่ะเราก็มากันที่เติมเงินนั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของการเติมเงินนะครับก็จะมีสองอย่างนะครับนั่นก็คือการเติมเงินผ่าน truemoney wallet แบบอั่งเปานะครับกับแบบการใช้สลิปธนาคารนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบอั่งเปากันก่อนเลยละกันนะครับอ่ะวิธีการใช้ truemoney wallet แบบอั่งเปาเนี่ยนะครับทุกคนก็สามารถไป search ในเน็ตใน YouTube ได้นะครับบอกว่าวิธีสร้างซองอั่งเปา wallet นั่นเองนะครับก็จะมีคนสอนเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาหน้าเติมเงินแบบอั่งเปากันแล้วนะครับและทุกคนไปดูคลิปมาแล้วใช่ไหมก็จะได้ลิงก์นะครับผมได้ลิงก์อั่งเปามาอ่ะพอพี่ได้ลิงก์มาแล้วนะครับทุกคนพี่ก็เอามาวางแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็กดเติมเงินไปเลยครับทุกคนนี่ก็จะขึ้นเติมเงินสำเร็จแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะมีประวัติการเติมเงินนะครับอันนี้เติมด้วย True Wallet นะฮะเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี่ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับทุกคนอ่ะฮะประมาณนี้เลยนี่ประวัติก็จะขึ้นมาที่ประวัติเติมเงินนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะพอตอนนี้ทุกคนเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เท่ากับว่ามีเงินในบัญชีแล้วนะครับมีเงินใน ไอ ดี แล้วนะเราก็มากดเลือกซื้อเลยนะครับทุกคนนี่อย่างที่พี่บอกไปนะครับก็กรอกเหมือนเดิมที่อธิบายไปนะฮะพอกรอก ไอ ดี Pass เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับทุกคนนี่เขาก็จะถามว่ายืนยันการซื้อสินค้านะครับคุณแน่ใจที่จะสั่งซื้อ หมื่นเจ็ดพัน gem แมป AD นะครับหรือว่า Anime Defender นั่นเองนะครับในราคา เก้าสิบเก้า บาทโอเคครับใช่ครับกดไปเลยพอกดไปนะครับทุกคนเขาก็จะส่งมาที่หน้าประวัติออเดอร์นั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับที่ประวัติออเดอร์นั่นเองนะครับทุกคนนี่มันก็จะขึ้นว่าตอนนี้นะครับเพชรที่เราสั่งเนี่ยอยู่ในขั้นตอนกำลังดำเนินการนั่นเองนะครับอ่าถ้าเห็นขั้นตอนนี้เนี่ยก็แสดงว่ารอก่อนนะครับทุกคนรอก่อนนะเมื่อ แอดมินเข้าส่งสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะขึ้นสำเร็จแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็แค่รอนะครับรอเห็นตัวสำเร็จแบบนี้แล้วก็ค่อยเข้าเกมนั่นเองนะฮะก็เพชรก็จะเข้าตัวเราเองเลยนะฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเติม Anime Defender นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอกนะครับนั่นก็คือวิธีการเติมแบบจดหมายในแมป Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับทุกคนอ่าตรงนี้นะครับผมอันนี้สมมติว่าพี่เติมเงินอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่มีเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพี่อยากจะซื้อตัวละครนะครับหรือว่าแพ็คเพชรอะไรต่างๆก็ตามนะครับพี่ก็จะคลิกเข้ามาอย่างพี่จะซื้อนาฬิกาตัวนี้นะครับพี่คลิกเข้ามานะครับทุกคนอันนี้เนี่ยเขาจะให้กรอกแค่ชื่อนะครับตอนเข้าเกมนะทุกคนคือเวลาน้องๆพิมพ์เข้าเกมเนี่ยในหน้านี้นะทุกคนในหน้าล็อกอินเกมตรงนี้เนี่ยทุกคนทุกคนกรอกในช่องนี้ยังไงนะครับก็เอาไปกรอกในช่องแรกช่องนี้แบบนั้นเลยนะครับทุกคนห้ามกรอกอย่างอื่นมานะครับเพราะว่าถ้ากรอกอย่างอื่นมาเนี่ยแอดมินจะส่งไปตามที่น้องๆกรอกมาเลยนะครับทุกคนอ่าแล้วถ้าแอดมินส่งไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้มีการชดเชยอะไรให้นะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยกรอกผิดมานะอันนี้ผมต้องบอกไว้ในคลิปนะครับเผื่อจะมีปัญหาภายหลังนะครับอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับผมอ่าสมมติว่าชื่อ ไอ ดี ผม บิวซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับผมก็จะพิมพ์ไปแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็น ไอ ดี ที่ใช้เข้าเกมเนาะแล้วเขาก็จะถามว่าตรวจสอบชื่อผู้ใช้ถูกต้องแล้วให้ตอบครับหรือค่ะนะครับผมก็เอออ่ะผมชื่อบิวซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดผมตรวจสอบเรียบร้อยนะครับผมก็จะตอบว่าครับนะครับผมอ่าแล้วก็เขาก็จะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นกรอกเป็น ไอ ดี ตอนสมัครเกมไม่ใช่ชื่อเล่นที่เปลี่ยนใหม่นะครับอ่ามันจะมี Roblox มันจะมีแบบเปลี่ยนชื่อเล่นได้นะเออแต่ว่าเราต้องกรอก ไอ ดี ตอนสมัครเกมนะครับทุกคนอ่าเราก็ติ๊กครับเข้าใจแล้วนะครับเราก็ติ๊กไปแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วคิวทุกอย่างเนี่ยก็จะขึ้นดำเนินการนะครับในส่วนของ Toilet Tower Defense เนี่ยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าสั่งจดหมายแล้วไปอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูครับทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับสถานะในเว็บของผมเนี่ยมันก็ขึ้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วพอมันขึ้นสำเร็จนะครับเราก็เข้าไปในเกมนะครับทุกคนนี่ฮะในตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับเราก็วิ่งมาที่ตรงนี้เลยนะครับมันอ่านว่าอะไรวะ Post Office หรือเปล่านะครับผมอ่านี่ครับตรงที่เขาเรียกกันว่าตู้จดหมายนั่นเองนะครับทุกคนก็เข้ามานะครับผมนี่มันก็จะขึ้นจดหมายตรงนี้เลยนะครับทุกคนอ่านี่เลยก็จะเห็นว่ามีคนส่งของมานั่นเองนะครับอันนี้คือสินค้าที่ผมสั่งไปนั่นเองนะครับผมทางร้านก็จะส่งให้นะฮะหลังจากนั้นเราก็กดรับได้เลยนะครับทุกคนอ่าอันนี้อันนี้เพื่อนส่งมานะฮะ <laughs> จินคุงส่งมาอ่ะพอเรารับของจากจดหมายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับของก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับทุกคนก็ไปเช็คกระเป๋าได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็อยากแนะนำอีกนิดนึงนะครับเวลาที่สั่งของแบบจดหมายมาอย่าลืมกดให้มันเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเออให้มันเป็นตัวนี้นะห้ามให้มันอยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันอยู่แบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถรับจดหมายได้นะครับทุกคนให้มันอยู่แบบนี้เท่านั้นนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับในการสอนเติมในร้าน BewPaKorn นะครับ จริงๆมันง่ายมากนะทุกคน แต่ว่าผมพยายามอธิบายให้เยอะๆ เพราะว่าจะได้เข้าใจแบบชัดเจนนั่นเองนะครับ ทุกคนจะได้ไม่มีอะไรที่แบบว่าสงสัยนะฮะโอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับผมได้ของดีปลอดภัยแล้วก็ส่งไวแน่นอนนะครับที่ร้าน BewPaKorn ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เฮ้ย มีคนดูมาถึงจบคลิปไหมครับ ถ้ามีคนดูมาถึงจบคลิปนะครับ คอมเมนต์ว่าจบคลิปพร้อมกับชื่อตัวละครนะครับ ทุกคนที่จะรับของนะครับ เพราะว่าพี่จะส่งของแบบ Toilet Tower Defense ไปให้นะครับ ทุกคน เออ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาเฉลยว่าใครได้นะครับ ทุกคน เออ เดี๋ยวขอเป็นคนที่คอมเมนต์แล้วไม่แก้ไขคอมเมนต์แล้วก็อยู่ล่างสุดละกันนะครับ ทุกคน เออ อันนี้คือรางวัลสำหรับคนที่ดูมาถึงจบคลิปนะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน